สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของ ซอยจุ๊สี่ channel มื้อนี้บ่าวองค์สิพามากิน อาหาร ตามฤดูกาลครับต้มอึ่ง ถ้าต้มบ่าวองค์เฮ็ดไปแล้วแต่ว่านี่กำลังสิพานไปกินนี่ครับ ต้มหมอยใหญ่แซ่บๆนัวๆคุณครับอึ่ง อึ่งเผา ไปพี่น้องเด้อเอาไปแซ่บๆเหมือนกันครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ซอยจุ๊สี่ channel สิพาพี่น้องมากิน ต้มอึ่งครับต้มอึ่งตามฤดูกาล เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่ครับ มือน้ำให้หน้าครับ เต็มน้ำให้หน้า ให้หน้าขนาดหน้าแห้งยังมีน้ำเลยครับ ฝนเป็นอันว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอีหลีครับ หลังจากที่เขากินแต่ซอยจุเนื้ออะไรครับผมมามาเปลี่ยนเมนูนะครับ เป็นต้มอึ่งผมครับอึ่ง ไข่อึ่งไข่บ่นะ ไข่ครับอึ่ง แต่แซ่บๆครับผมพี่น้อง พี่ตัวไข่ บ่าวองไม่ได้ไปใต้หรอกครับ บ่าวอง มาซื้อมาจากตลาด สิพาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันครับมาครับ กับทิบข้าว กับแก้วแซ่บๆครับแก้วแก้วพริกป่นแซ่บๆแก้วพริกผงแต่ทิบข้าวที่มีไง บ่าวองพาไปกินครับมัน ต้มอึ่ง แซ่บๆนะครับมาครับ มาแซ่บๆเหมือนกันมาที่นี่ ต้มอึ่งครับ บ่าวองพาไปกินต้มอึ่งแซ่บครับ ฝนตกแห้งก็ได้กินอึ่งนี่แหละบ้านเฮาเนาะครับเนาะมืดบ่อยาก เดี๋ยวบ่าวองซ่อนไว้นี่ก่อน นี่ครับอึ่งได้นี่ อึ่งครับ อืม แซ่บครับแซ่บ มื้อนี้ ผักกับบ่ต้องครับมื้อนี้ อึ่งเพียวๆ ครับ จำน้ำ อืมครับ โอ้ฮ้อนครับฮ้อน จั่งซี้บ้านเรา ของอยู่ของกินนำ บ้านเราเบิดตามฤดูกาลมัน ถ้าหน้าฝนแหน่ก็ได้กินอึ่งกินกบไปนะครับ กับข้าวกับน้ำบ้านเราบ่อึดภาคอีสานเรา ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มอึ่ง นี่ครับไข่เต็มท้อง ต้มใส่สมุนไพรบ้านเราครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักอีตู่ หอม ตัวใหญ่แหน่ทรงกระดูกแข็ง อืม ฮ้อน มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกัน หลังจากที่บ่าวโอ่ง ห่างหายไปโดนนะครับเนาะ บ่ค่อยมีเว บ่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิป หลังจากกินซอยจุ๊แล้วก็บ่ค่อยได้นั่นบ่ได้เฮ็ด บ่าวโอ่งก็เลยพอดีไปตลาดพ้ออึ่ง ก็เลยซื้อมาครับ ช่วงแรกๆมันก็แพงอยู่ครับซุมื้อนี้ กิโลละสองร้อย อืม แซ่บจนลืมเมีย พี่น้องเอ้ย แต่กี้เรากินแต่จุเนาะ บัดนี้มาจิ้ม อึ่งจิ้มแจ่ว อืมครับ อืมไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย อืม เด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อ เสียงรถเสียงลากอะไรครับมันบ้านอยู่ใกล้ ถนน อืม อ้าว ตอนนี้ไปบ้าวงกันสิ เฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะ ซอยจุ๊สี่ channel ช่อง ของบ่าวโอ่งนี่แหละครับ ที่มีเฮ็ดเมนูแปลกๆไปเบิ่งบ่เซาหรอกครับ อืม ฝนตกเมื่อคืนนี่บัดทีนี้มาแดด อากาศก็เริ่มร้อนเอ้าบัดทีนี้อีพ่อเอ้ย เห็ดสิออกคือได้บุทีนี้ มาวงว่า แต่บางคนก็ลงไร่ลงนาครับเดี๋ยวนี้หว่านข้าวหว่านน้ำเรียบร้อยแล้วผู้ลางคน ซุมื้อบ้านเราเฮ็ดนามันทันสมัยครับซุมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดคือแต่สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรา ซุมื้อเขาจะมีเงินแล้วโลด แซ่บ รสจัดจ้านครับรสจัดจ้าน จ้ำแจ่ว โมม ตัวกระดูกแข็งคัก โอ้ย แขกไปรับเชิญขึ้นมาหลายเถอะเนาะ มาเด้อพี่น้องกินแซ่บๆกันเด้อ อืม อืม ตัวกระดูกอ่อนกระดูกแข็งพี่น้องเอ้ย เตะเขากูรวด อ่ะ พ่อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวโอ่งก็ขอเพียงส่ำนี้ ยังไงก็ลืมฝากให้เด้อซอยจุสี่ channel ของบ่าวโอ่ง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อ ซับกระดิ่ง กดกระดิ่ง subscribe ให้แหน่ ของบ่าวโอ่งซอยจุสี่ channel ครับ อันบ่าวโอ่งก็ ขอโทษขออภัยที่ผู้ใดที่บ่กินอึ่งเนาะครับเนาะ บางสิ่งบางอย่างก็มันเป็นของแถลง บ่าวโอ่งก็ จะได้ขอโทษหลายๆ กริยาท่าทาง หรือมุมม่าม บ่าวโอ่งก็ขอโทษขออภัย สิ่งใดบ่สมมาพาควรก็บ่าวโอ่งขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ จังไดก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อซอยจุสี่ channel ของบ่าวโอ่ง มักกะไลค์ถืกใจก็แชร์ บ่าวโอ่งก็สิเฮ็ดออกมาเรื่อยๆนะครับด้วยคลิปเด้อจังไดก็กดติดตามนำเนี่ยเอ้าคลิปนี้บ่าวโอ่งขอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ